สวัสดีครับข่าวจริงวันนี้ครับนำเสนอเรื่องราวการออกมาเตือนของกองปราบปรามนะครับเกี่ยวกับประชาชนที่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะย้ำว่าไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะฮะหรือว่าจะไปโอนสิทธิ์ขายสิทธิ์ให้กับผู้อื่นเนี่ยก็จะมีความผิดเช่นเดียวกัน Facebook นะฮะของกองปราบปรามก็เผยแพร่ข้อความระบุว่าโครงการเราชนะนั้นเป็นโครงการที่รัฐบาลจัดทำขึ้นนะฮะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความช่วยเหลือด้านการลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชนเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดระลอกใหม่ ของโควิด -19 ก็จะมีผู้ได้รับสิทธิ์โครงการนี้ประมาณ31ล้านคนเศษๆนะก็แสดงความยินดีด้วยเกือบครึ่งประเทศได้รับสิทธิ์เราชนะผมไม่ได้นะครับซึ่งสิทธิ์ตรงนี้ก็จะมาช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนเป็นเวลา2เดือนจำนวนเงินประมาณ 7,000 บาทว่างั้นเถอะนะครับซึ่งใครที่มีคุณสมบัติ นะก็ลงทะเบียนเรียบร้อยกันไปแล้วล่ะใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟนตอนนี้ก็สามารถที่จะไปนะครับยืนยันตัวตนต่างๆเนี่ยผ่านธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.ได้ แต่ที่เขามาเน้นย้ำก็คือสิทธิ์เราชนะเนี่ยนะครับไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ นะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะไปขายสิทธิ์จะไปโอนสิทธิ์เนี่ยไม่ได้นะเน้นย้ำว่าเงิน 7,000 บาทเนี่ยมันก็จะทยอย เข้าบัญชีเราแล้วก็ต้องไปใช้ผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่อาจจะยังไม่เคยทดลองใช้แอปเป๋าตังเนี่ยก็ต้องลองใช้ดูนะครับ แอปเป๋าตังจริงๆใช้ครั้งสองครั้งไม่ยากนะครับแต่ว่าเขาเน้นย้ำว่าไม่สามารถขายสิทธิ์หรือว่าไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เหมือนกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่มีการฉ้อโกงเราเที่ยวด้วยกันนั้นก็มี รายละเอียดในการลดนะค่าโรงแรมเนี่ย 40% นะสมมุติพัก 1,000 บาทเราก็จะจ่ายเพียง600ลดไป 40% นะครับแล้วก็ถ้าเราไปเข้าพักวันธรรมดาจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยก็จะได้คูปองเอาไปซื้ออาหารการกินเนี่ยนะฮะในร้านที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันอีก900 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็600 บาทแต่มีคนหัวหมอครับไม่ได้เข้าพักจริงนะครับแต่ว่าไปขายสิทธิ์ตรงเนี้ยให้กับโรงแรมให้กับร้านค้าไม่ว่าจะในส่วนของ เปอร์เซ็นต์ที่ลดไป 40% กับพวกคูปองต่างๆนี่แหละครับทำให้ภาครัฐเสียผลประโยชน์ตอนนี้เราเที่ยวด้วยกันก็เลยหยุดชะงักไปเลยนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ออกมาเตือนนะว่าสิทธิ์โครงการเราชนะนั้นต้องใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตัง เท่านั้นนะครับ จะไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินไปขายสิทธิ์ไปโอนสิทธิ์นั้นไม่ได้นะครับมีความผิดฐานฉ้อโกง และก็หากเป็นการกระทำผิดผ่านระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็อาจจะผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเน้นย้ำกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะฮะว่าเมื่อภาครัฐนั้นได้มาเยียวยากับเราแล้วนะครับก็ขอให้ใช้สิทธิ์ ตามที่ภาครัฐได้กำหนดก็คือผ่านแอปเป๋าตัง บางคนอาจจะไม่ถูกใจอยากได้เป็นเงินสดนะแต่ลองใช้ดูฮะนะครับรับรองว่าพอใช้แล้วก็จะรู้สึกก็ยังดีกว่าที่ภาครัฐไม่ช่วยเหลืออะไรเลย ใช้ครั้งสองครั้งหลายคนอาจจะติดใจหลังจากนี้ไปเนี่ยอาจจะไม่พกเงินสดเลยก็เป็นได้นะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาเสนอกันในวันนี้ครับ